คุณหัวหน้าครับ มีอะไรหรือ คือผมได้รายงานเข้ามาว่าสองคนที่เพิ่งออกจากองค์กรนะครับองค์โครงการอ่ะ อ๋อยังไงเหรอ คือสองคนนั้นเขาได้หายตัวไปแล้วครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะ คือเขาได้มาถึงฐานทัพของเขาของมันแล้ว ยังไงต่อครับ ก็คือจู่ๆเขาก็หายสาบสูญโดยไม่ทราบสาเหตุครับ อ่ะแปลว่าเขาตายหรือเปล่า ละมั้งครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยหาเทคโนโลยีล้ำนี่มาจากไหนกัน ผมก็ไม่รู้ครับที่รู้มันโหดจริงครับ มันใช้วิธีแอบเข้ามาจากข้างบนได้ไหมจ๊ะ ค่อยคิดอีกทีนะครับ แต่ ให้ส่งลูกน้องไปคนไหมครับ เอาเลย โอเคครับ ได้สิ โอ้ย ต้องไปหาโต้ไม้อีก
คุณเรียกลูกมานั่งจับเข่าคุย
นี่คือของที่ไม่ได้หมายอะไรมากนะครับ
พ่อว่าเบนจะโตแล้วทำงาน
ช่างนั่นก็คืออุปกรณ์เครื่องดนตรีทั้งหลายนะครับนะ
แล้ว ต้องถึงเวลาที่เราต้องพูดเรื่องนั้นนั่นแหละ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นเครื่องดนตรีนะ
ก็งงเรื่องอะไรเหรอพ่อ ก็เรื่องที่ได้ยินแล้วรู้สึกเสียวนั่นแหละ
และมันเป็นยังไงล่ะครับ
เบนได้ยินก็รีบลงมาที่ความจริงเบนเลยดีใจ
ก็เดี๋ยวถ้า คุณมีเวลาว่างพอใช่ไหม
ได้เลยพ่อผมรอมานานละจะพาผมไปไหนจับเบอร์2เลยได้ไหมพ่อแบบ
คุณสามารถไป ทำดนตรีต่างๆเนี่ย หรือทำดนตรีบนเปียโน
อเมริกันญี่ปุ่น
หรือว่า
พ่อก็งงอะไรของลูกเนี่ยไอ้เรื่องจริงน้ำเสียวที่มาจากภาษี
นี่เรียกไม่ถูกแต่นี่คือ ที่เป่านะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้คือ
กับตัวข้าเป็นคนทำอะไรไม่ฉลาดถามที่ 114
กีตาร์แล้วก็ กลองนะ พวกนี้มันจะเล่นโดยอัตโนมัติถ้าคุณเปิดใช้งานนะครับนะ
5 มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปตามลายเซ็นร้านเนื้อย่างเกาหลีแถวรามคำแหง
แบบนี้นะ แบบ เนี่ยมันไฟจะ เปิดมาจะเป็นหมุนๆอย่างนี้
รถตาม Google Map แต่มันพาไปหลง
แต่
สรุปไปเจอร้านนะแต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำไม่มีสะพานข้าม
ถ้าคุณไม่ได้ทำเพลงอะไรมันก็จะไม่มีเสียงอะไรเลยนะ แค่นั้นแหละ
ก็เลยคิดเล่นๆว่าต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ถึงจะพุ่งข้ามแม่น้ำเล็กๆกว้าง 5 เมตรได้ แต่แค่คิดนะไม่ได้ทำจริงเพราะมันไม่คุ้มจะเสี่ยง
แค่นี้แหละครับ เกี่ยวกับมีแค่นี้แหละ
ก็คงเหมือนพากันลงไปนั่งถ่ายเซลฟี่บนรางรถไฟ ซึ่งแปลกมากๆ ไม่มีเพื่อนหรือเจ้าหน้าที่สถานีคิดจะห้าม รถไฟอเมริกาเป็นระบบจ่ายไฟฟ้ารางคู่สามและใช่รางคู่สามที่ว่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะเป็นอะไรวะ ขอเช็ค เท้าเราโดนบุกรุก ฮะบุกรุกเหรอ ใช่ แล้วมันคือพวกอะไร ก็พวกองค์การพลฟิวชั่นนั่นแหละ ฮะแล้วทำไมเขาไม่โดนกำจัดล่ะ เงื่อนไขของบัณฑิตนี้ ผู้ใดอยู่ในรัศมี10 เมตร จะโดนกำจัด อันนี้เขาอยู่กี่เมตรครับ เขาอยู่ประมาณ20 เมตร ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้อยู่พอสมควรที่สัญญาณจะแจ้งเตือน ไม่ก็ ยังไงต้องตามพวกแกสี่คนนี้ ออกต้องออกไปต่อสู้ออกไปโจมตีพวกการถูกชันนะ โอเคครับ เอานะตอนนี้ฉันเนี่ย ถ้าใครบาดเจ็บสาหัสหรือใครบาดเจ็บอะไรร้ายแรง มาหาฉันได้ทุกเมื่อนะขอโทษ โอเคครับขอโทษโอเคนะฉันจะให้ยารักษาทางท่วงทีนะ ฉันจะอยู่ข้างหลัง เตรียมปืนมาเร็วเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรฉันเตรียมปืนมาแล้ว นี่คือปืน ยิงรัวพอสมควร ฉันเป็นปืนที่ยิงรัวเหมือนกัน แล้วของส้มอ่ะ อ๋อก็รู้ เปิดประตู ออกไปกัน เจอแล้ว ยิงมันเลย โอ้โมโน ออกทางนอนอยู่โดนกระสุน ยิงด้านนึง โอ้ยยิงเข้าไป ไม่โดนอีกแล้วเนี่ย โอ้ กระสุนยิงมาสวนมา แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ยิงต่อไปอีกอ่ะ เฮ้ยกระสุนมันหมดแล้วในเวลายิง โอ้กระสุนหมดแล้ว อ้าว ให้ตายสิ แอปเปิลยิงเลย เช็คครับ ขอเล็งก่อน โอ้ โอ้ยนะ กูต้องยิงให้ได้ โอ๊ย มือฉัน โอ้ โอ้ มันระเบิด ฮะระเบิดเหรอ โอ้จริงดิ ใช่ครับ ทำข้าวโพด มีอะไรต้องการยาใช่ไหม ทำใช่ครับ ออกไป อ้าว โอ้ทำปลาไม่โดนโอเคออกไปอันใหม่ โอเคขอบใจ ไม่เป็นไร เตรียมแล้ว มันจะมาอีกหรือเปล่า ไม่รู้สิ อย่าบอเรื่อง ยิงมัน อุ้ย ไม่โกนเฉียดหัว ผมเหมือนกันครับ ไม่มาเยี่ยววะ โอ้ยมันยิงมาแล้ว ถอยหลังก่อน เดี๋ยวโดนกระสุน เล็งแล้วก็ เป่าผ่ายิงอีก โอ้ โอ๊ย โดนรัวๆเลยเนี่ย โอเค สู้ๆนะ มันยิงมาไม่หยุดเลยแล้วยิงไม่โดนซะด้วย ต้องยิงยังไงให้โดนวะ โดนอีกแล้ว มันไม่แรง เอา กระสุนหมด เอา อยู่เนี่ย กระสุนหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวรับตาของฉัน เพื่ออะไร เดี๋ยวก็รู้ มันคือท่าไม้ตายดีเด่นยังไงล่ะ เพื่ออะไร เดี๋ยวก็รู้ นี่ โอ้ย Jesus Christ man Oh my god นี่คือ RPG ยักษ์นะ RPG กันเลยทีเดียว RPG ขนาดไซส์ยักษ์ ฉันจะไม่ต้องใช้มือยิง จะใช้พลังจิตยิงมันเลย โอ้สวยแล้ว No เห็นไหม โอ้หายตัว ใช่ครับมันระเบิดทิ้งไปเลย เอาไปอยู่ฉันแจ่มแล้ว โอเคเก็บเข้าตัวแป๊บ เก็บได้เหรอเก็บได้สิครับ โอ้ my god กับไอ้ส้มฉันเก่งจริงเลย ก็มันแน่อยู่แล้วครับ โอเค มันไม่มีอะไรใช่ไหม น่าจะงั้นครับ โอเคนั่งกลับฐานดีกว่า โอ้
You hear a chuckle and you turn back and see the closet doors open wide. You look around the space and see a creepy face. It might be a decoy. Prepare for the horrors, this night will keep repeating over and over and over until you make it to the end. They hide round the corners, you better peel your eyes and keep looking over your shoulder, 'cause you'll never be alone again.